สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่กับคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ คลิปแรกของปีนี้นะคะ ก็นำน้องบุญรอดนะคะ มาอวยพรปีใหม่ให้กับแม่ๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่เมตตาเป็นกำลังใจนะคะ ให้ความสนับสนุนเรื่อยมานะคะ ด้านกำลังใจนะคะ แล้วก็ด้านต่างๆนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะเฮงๆนะคะ ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะคะ พร้อมกับรับทรัพย์รับโชครับลาภในปีเสือนะคะ ปี 2022 นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ สิ่งใดที่แย่ๆหรือว่าร้ายๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปเร็วๆนะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณที่เมตตานะคะ เอ็นดูน้องบุญรอดเรื่อยมาเลยนะคะนี่สวัสดีปีใหม่นะคะ มีหัวใจให้แม่ๆด้วย มีหัวใจให้แม่ๆสวัสดีปีใหม่แต่ว่า เล่นไปเลอะแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ทุกความเอ็นดูที่มอบให้กับครอบครัวของเรามอบให้กับบุญรอดนะคะแม่ๆจ๋า ลูกชายก็1 ปีกับอีก7 เดือนแล้วนะคะ มีก้นแบบสีชมพูหวานแหววมากๆเลย แล้วก็วันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ คุณครูอิ๋วนะคะ ที่ท่านได้ เมตตานะคะ เมตตาต้นสับปะรดนะคะ ให้กับครอบครัวของเรานะคะ เนื่องจากวันเกิดของคุณครูนะคะ ก็ได้มาทำบุญมอบต้นสับปะรดให้นะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้คุณครูอิ๋วสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ไม่เจ็บไม่จนมีเงินมีทองมากๆนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูเมตตาครอบครัวของเรานะคะ ทั้ง3เชือกนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ แล้วก็เมตตาน้องบุญรอดอยู่เสมอนะคะ ไหนอร่อยไหม สูงก่อนเร็วๆ ดูดวงตา อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ดูบุญรอดนะคะ เฝ้ามองพัฒนาการของน้องนะคะ แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ครอบครัวของเราก็อยู่ที่พัทยานี่แหละค่ะ ไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะ ยังอยู่ต่อที่พัทยา เอา โอ้โห น่ารักมากนะคะ มีหัวใจตั้งหลายดวงนะคะ ให้แม่ๆ ทำไมไม่กล้าเล่นหรอ กลัวเหรอน้องรอด พี่ควานก็ทำความสะอาดนะคะ ภารกิจตอนเช้า กว่าจะเสร็จกว่าจะได้กินข้าวก็ประมาณ 10 โมงเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ ก็ยังต้องเคลียร์ ทำความสะอาดให้ได้มากเลยนะคะ ไหนพี่ควานน้องไม่กล้าเล่น กลัว กลัวอะไรไม่รู้ <laughs> มากอดกับพ่อก่อนเดี๋ยวปีใหม่เร็วๆเร็วๆอ๋อขาหลังขาหลังยังไง อ้วนมากนะคะแม่ๆรู้สึกว่าบุญรอดจะหลอกตามากบางทีแม่ควานมองก็ตัวเล็กแต่พอมายืนใกล้ๆมาเทียบแล้วก็คือใหญ่มากนะคะคุณแม่ค่ะ ไหนเร็วๆโชว์ก่อนโชว์แง่งก่อนยาวขนาดไหนแล้วลูก ดูหน้าดูตานะคะ อันนี้เขียนว่าอะไรสวัสดีปีใหม่นะคะแล้วก็รักแม่ FC นะคะหัวใจฝั่งนี้สีชมพู ฝั่งนี้ก็ สีอะไรฝั่งนี้สีน้ำเงินนะคะ โอ้โห ดูดวงตานะคะแม่ฮะ ยังหิวยังหิว <laughs> ยังไม่อยากเล่นนะคะขออนุญาตกินกล้วยก่อนตอนเช้าก็เสิร์ฟให้นะคะคุณแม่ค่ะ
ยังรอดแล้วจะอยู่ได้
ยังรอ นี่เป็นไงก็ถ้าใครได้ติดตามไลฟ์สดในวันศุกร์เนาะจะเห็นว่ามีลูกเจี๊ยบไม่รู้น้องบุญรอดจัดการหรือเปล่าเหลือแค่3ตัวเองนะคะ จากเป็น10ตัวบุญรอด อยู่ไหมอยู่เหรอนึกว่าบุญรอดจัดการแล้วนะคะเพราะว่าค่อนข้างวุ่นวายจิตใจน้องบุญรอดนะคะ ปีหน้าจะส่งไปงานช้างแล้วนะคะเตะบอลนะคะคุณแม่ ชอบไหมน้องรอดชอบเปล่า โอ้โหนี่มีความแบบเอาไปหนีบไว้เอาไปกกไว้ด้วยนะคะแม่ๆค่ะ เล่นผิดวิธีแล้ว เอาไปหนีบไว้นะคะโอ้โหเอาแม่ไม้ถูของลูกออกหมดแล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวของเราด้วยแล้วก็คลิปนี้ก็ สวัสดีปีใหม่กับแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะขอบคุณอย่างสูงเลยเดี๋ยวให้พี่ควานป้อนต้นสับปะรดของผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาทำบุญวันเกิดนะคะคุณครูอิ๋วนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ให้พี่แหลมก่อนเลยอันนี้ก็ ตกตกหยุดหยุดนะคะ คุณพ่อเรา โอ้ยมันย้อนแสง
ที่งานเป็นรอยเลย
เป็นรอยอะไร
ตัวดำเลยแข่งกระทาย
โอ้โหอ่ะ ให้คุณพี่แหลมแล้วนะคะ
โทรศัพท์ดังหูอยู่ตรงนั้น
แล้วก็เดี๋ยวให้แม่ไม้กับน้องบุญรอดนะคะเหยียบแล้ว อุ้ยกล้องแม่ควานสั่นเลย นี่ดูหู ดูเขาเหยียบ <laughs> เล่นอะไรก็คือหมั่นเคี้ยวไปหมดเลยนะคะเล่นอะไรก็คือจะทำให้มันพังให้หมดเลย สนุกสนานไม่มีใครเกินนะคะ เอากัดอีกเอาไปกัดแล้ว ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบคลิปนะคะแต่เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ